เงอชงโง่กันอีกแล้วนะครับสำหรับสื่อเขมรนะพอล่าสุดสื่อเขมรเขาออกมาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นกัมพูชากำลังเป็นกระแสได้รับความนิยมเกี่ยวกับเรื่องนมครกใช่ไหมคนไทยก็เลยมีการจัดประเพณีตักบาตรขนมครกนะครับแต่หารู้ไหมไอ้ประเพณีตักบาตรขนมครกของไทยแล้วเนี่ยเราจัดกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับโอ้ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกวันนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในโลกโซเชียลของคนเขมรกันเหมือนเช่นเคยนะครับเนื่องจากว่าต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีรายการ MasterChef ของกัมพูชานะครับได้มีการทำอาหารขึ้นมาหนึ่งอย่างนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าหนมโกะซึ่งลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับขนมครกของคนไทยแล้วนี่แหละเพียงแต่ลักษณะมันจะไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะหนมโกะของพวกเขาเนี่ยเป็นอาหารคาวนะคือเอาไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำปลาพริกหรือว่ากินกับผักแกล้มอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับในส่วนของขนมครกของไทยเราเนี่ยจะเป็นในหมวดหมู่ของอาหารหวานหรือก็คือขนมนั่นเองซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยที่มันเป็นกระแสนี้ออกมานะครับคนเขมรเขาก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเอ้าขนมครกของคนไทยเราทำไมถึงเป็นอาหารหวานล่ะทั้งๆนี้ในความเป็นจริงแล้วมันต้องเป็นอาหารคาวสิเพราะคนเขมรเนี่ยกินเป็นอาหารคาวแทนข้าวได้ซึ่งณจุดจุดนี้นะก็งงๆเหมือนกันนะครับคือคนเขมรเขาจะกินแบบไหนมันก็เรื่องของเขาสิจะมายุ่งวุ่นวายกับประเทศไทยเราทำไมคนไทยจะกินแบบไหนจะเป็นอาหารหวานมันก็เป็นเรื่องของเราไม่ใช่หรอแต่คนเขมรเนี่ยด้วยความที่พวกเขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนี้นะครับก็เลยมีการออกมาทำคลิปว่าพวกคนไทยเนี่ยกินขนมครกผิดมาโดยตลอดในความเป็นจริงแล้วมันต้องกินแบบคนเขมรสิอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นคอนเทนต์ที่ทำให้อินฟูเขมรเนี่ยออกมาแห่ทำคอนเทนต์กันเอาไว้เยอะแยะมากมายในก่อนหน้านี้ และดูเหมือนกันว่าเรื่องขนมครกเนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆนะครับเพราะมีสื่อของเขมรที่มีชื่อว่าหกสิบบัตได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าคนไทยเอาอีกแล้วเห็นในช่วงนี้เนี่ยกัมพูชากำลังเด่นกำลังโด่งดังเกี่ยวเรื่องนมโกะคนไทยก็เลยจัดงานเกี่ยวกับขนมครกขึ้นมานะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเห็นก็บอกว่าคนไทยพยายามเกาะกระแสนมโกะที่กำลังเป็นกระแสกำลังถูกได้รับความสนใจจากคนในประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยสื่อเขมรเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะนะลองไปหาข้อมูลดูแล้วประเพณีไทยที่มีชื่อว่าตักบาตรขนมครกเป็นงานประจำปีที่จัดอยู่ทุกๆปีนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามโดยจัดที่วัดแก่นจันเจริญในช่วงวันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้ซึ่งถ้าถามว่าอ้าวแล้วทำไมอยู่ดีๆสื่อเขมรเขาถึงได้รู้ว่าประเทศไทยมีการจัดงานนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ว่าสื่อที่ชื่อว่า The Nation เนี่ยเขามีการโปรโมทเอาไว้นะครับเป็นภาษาอังกฤษ และจริงๆเนี่ยเขาก็โปรโมทเอาไว้ให้กับการท่องเที่ยวของคนไทยนั่นแหละเพียงแต่คนเขมรดันเข้าไปอ่านเจอนะครับแล้วคงเข้าใจว่าแม่เห็นกระแสขนมครกของเขมรดังก็เลยจัดงานตามเขมรใช่ไหมซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาจัดกันทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จัดมาตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โน่น หรือว่า แปดสิบห้า ปีมาแล้วนะ ส่วนในรายละเอียดงานนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน ภายในงานจะไม่ได้มีแค่ขนมครกอย่างเดียวนะครับ จะมีการสาธิตวิธีขูดมะพร้าวที่ถูกต้อง วิธีการโม่แป้ง การหยอดขนมครก รวมถึงการแสดงพื้นบ้านจากนักเรียนในชุมชน แล้วก็มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน แล้วที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ ประเพณีตักบาตรขนมครก จริงๆงานนี้เนี่ยมีกิมมิคที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นด้วยนะครับ เขาบอกว่าถ้าใครที่ยังโสดหรือหาคู่ไม่ได้เนี่ยก็ให้ลองไปทำบุญที่นี่ดู เพราะขนมครกมันจะต้องมาเป็นคู่ ไม่ได้มาเป็นขี้ ถ้าใครที่ไม่มีคู่แล้วลองไปร่วมงานถวายขนมครกให้พระท่านทานเนี่ยก็อาจจะเกิดผลทำให้มีผัวมีเมียกันได้นะครับแม่สงสัยนะต้องลองไปดูสักหน่อยเลยนะครับเผื่อจะฟุกๆได้เมียกับเขาบ้าง แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปงานของทางจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาจัดกันมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โน่นซึ่งก็คือ แปดสิบห้า ปีมาแล้วนะครับแต่คนเขมรเนี่ยกลับคิดว่าคนไทยเพิ่งจะมาจัดเป็นปีแรก แล้วก็หาว่าคนไทยเราเนี่ยไปก๊อปขนมครกในรายการมาสเตอร์เชฟของเขมรเขามานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพวกเพจเขมรเนี่ยจะลงข่าวเอาไว้แบบนี้โดยที่ไม่หาข้อมูลอะไรเลยจริงๆในเว็บไซต์เขาก็บอกเอาไว้นะครับว่าประเทศไทยเราจัดมาตั้งแต่เป็นสิบ สิบปีแล้วนะแต่ทำไมสื่อเขมรถึงได้ออกมาปั่นแบบนี้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบว่าคนไทยกำลังจะจัดงานเกี่ยวกับการตักบาตรขนมครกซึ่งจะจัดในช่วงวันที่สิบที่จะถึงนี้นะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำมาโดยตลอดคือแย่งวัฒนธรรมดีๆของเขมรพวกเขามักจะบอกอยู่เสมอว่าพวกเราเป็นประเทศที่ติดกันเราต้องเคารพกันเหมือนพี่เหมือนน้องแต่ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำก็ล้วนมาจากวัฒนธรรมของเขมรพวกเขาพยายามโกหกคนภายในประเทศและโกหกตัวเองแต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่าคนทั้งโลกมีหลักฐานว่ากัมพูชาคือต้นกำเนิดและถ้าพิสูจน์ได้พวกเขาจะกลายเป็นตัวตลกอ้าวสรุปนี่เดี๋ยวเราจะกลายเป็นตัวตลกกันเหรอครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบรรพบุรุษของพวกบ้านเลขที่สองพวกเขาปล้นทรัพย์สินทางปัญญาของกัมพูชาพวกเขารุ่งเรืองเพราะสิ่งของและวัฒนธรรมของเขมรตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเรียกร้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างของเราคืนพวกเขาปล้นทุกอย่างไปจากเราและพวกเขาก็อวดให้กับชาวโลกรู้ ว่ามันเป็นของพวกเขาในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยพวกเขาแค่พยายามทำให้ตัวเองนั้นดูสูงส่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านมโกะหรือว่าคนไทยเรียกว่านมครกมันต้องจิ้มกินกับน้ำปลาสิถึงจะอร่อยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถึงแม้พวกเขาจะขโมยไปจากเราแต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขานำไปพัฒนาต่อให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติส่วนเรามัวแต่มีปัญหาทะเลาะกันเองเกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่กัมพูชาเป็นแบบนี้เราคงทำได้เพียงแค่กรีดร้องและมองพวกเขาไปตลอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสื่อเขมรถึงออกข่าวแบบนี้พวกเขาจัดงานนี้มาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงออกข่าวมั่วๆให้คนเขมรเข้าใจผิดทำแบบนี้มันเป็นการดูถูกคนเขมรด้วยกันเองนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกบ้านเลขที่สองพวกเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้พวกเขาทำไปเถอะตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเวียดนามที่กำลังจะเข้ามายึดครองประเทศเราอยู่ทำไมถึงลงข่าวอะไรที่มันไร้สาระแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นต้นตำรับแต่ต้องยอมรับว่าพวกเขาโปรโมทของพวกเขาได้ดีมากๆมันน่าจะเป็นนิสัยของคนไทยทุกๆคนที่ช่วยโปรโมทสิ่งของภายในประเทศของพวกเขาส่วนกัมพูชาเราเองที่ไม่สนใจโปรโมทสิ่งของของเราแล้วพอพวกเขาโปรโมทเราก็ดันไปโทษพวกเขามันผิดที่เราเองหรือเปล่าที่เราไม่พยายามโปรโมทแต่เวลาที่พวกเขาโปรโมทแล้วเราก็ดันออกมาเรียกร้องว่ามันเป็นของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงมีแต่คนรู้จักอาหารของพวกบ้านเลขที่สองทั้งๆที่มันมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาทำไมถึงไม่มีใครรู้จักอาหารของเราบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือเหตุผลหลักที่ทำไมนักท่องเที่ยวถึงเลือกเดินทางไปที่ประเทศไทยเพราะพวกเขาเลือกที่จะโปรโมทไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพวกเขาสามารถทำให้นักท่องเที่ยวนั้นสนใจได้อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่านคอมเมนต์ของคนเขมรไปเนี่ยก็ถึงกับปวดเฮดเลยนะบางคนเนี่ยก็ยังคงเข้าใจว่าคนไทยเราเนี่ยไปลอกไอ้ขนมกลวกหรือว่าขนมโครของเขามานะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือคนไทยเราเนี่ยจัดงานนี้มาตั้งแต่อ่าแปดสิบกว่าปีแล้วนะจริงๆในข่าวเขาก็บอกเอาไว้อยู่นะครับแต่น่าจะเป็นเพราะคนเขมรเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆใช้ Google มันก็มี Translate แปลให้อยู่นะครับถ้าเข้าไปอ่านต้นทางเนี่ยนี่แสดงว่าไม่เคยเข้าไปอ่านต้นทางเลยนะครับฟังแต่ข่าวของสื่อเขมรที่ลงเอาไว้แล้วก็มาเทอะทะว่าคนไทยเนี่ยเห็นกระแสนมโกะในกัมพูชามันดังก็เลยจัดงานตามซึ่งเอาตรงๆเนี่ยไอ้กระแสนมโกะในรายการมาสเตอร์เชฟของเขมรเนี่ยนะก็ไม่เคยได้ยินแม้แต่นิดเดียวเลยนะแล้วถึงว่ามันจะดังอะไรขนาดไหนในเขมรคนไทยก็ไม่เคยจะไปสนใจอะไรอยู่แล้วนะครับและนะก็มั่นใจด้วยว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนะทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะไม่ทราบกันนะครับว่าในตอนนี้กระแสนมโกะหรือนมโกะอะไรเนี่ยมันดังมากๆในกัมพูชา ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบกันด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ